โอ้ผ่านไปไม่กี่วันนะครับผมทีมงานช่างฉาบของเราช่างก่อช่างฉาบรวมรวมการทำงานก็ประมาณหกวันเองนะเนี่ย เนาะ หกเจ็ดวันเองเนาะ โอ้ รวดเร็วเลยนะครับผมงานต่อเติมบ้าน ฉาบเนียบก่อปึกเทแน่น นะครับดูดิ โอ้โห เหลี่ยมนี้มาโดนไม่ได้นะครับบาดมือนะครับ สวยงามมากนะครับผม รวมการทำงานเจ็ดวันนะครับเดินไฟไว้พร้อมเลยขึ้นโครง ฝ้า งบประมาณ งบประมาณ ไม่กี่หมื่น นะครับ เสร็จทุกห้อง เหลือ ขึ้นโครงฝ้าเสร็จก็ทำฝ้า ทำไฟเรียบร้อยก็ทาสี ก็สวยงาม อันนี้ด้านอันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหลัง นี่ด้านหลังโอ้ทีมงานนี่สุดยอดเลยนะครับผม เจ็ดวันนะครับงาน ก่ออิฐต่อเติมบ้าน นะครับเนี่ยจากจากจุดนี้นะ ก่อขึ้นแปดก้อน ก่อขึ้นไปแปดก้อน ใช้เวลาการทำงานเจ็ดวัน ฉาบฉาบภายในภายนอก เรียบร้อยเลย
สองเมตรสองเมตรดิ
เร็วมากครับ ทุกห้องเนียบ นี่ช่างใหญ่เรานะครับ ช่างใหญ่เรากำลังเก็บมุม ทำความสะอาดมุม เสี้ยมเหลี่ยม เพราะถ้าเราเสี้ยมเหลี่ยมไว้ดีก็ ทีมงานกระจกเขาก็มาติดตั้งแบบง่าย ถ้าได้มาตรฐานเขาก็จะปั๊บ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  การเข้ามุมเข้าอะไรกระจกมันก็จะง่ายนะครับ
ถ่วงถ้าไปตกเลย
อืม โน่นยายมาเจ้าของบ้าน เดี๋ยวก็ขึ้นโครงฝ้าภายนอกเดินไฟ ไฟกี่หลอดนี่ห้าหลอด เจ็ดหลอด หน้าหนึ่ง ห้องสอง สามสี่หก ด้านหลังด้วยใช่ไหม เจ็ดหลอดนะครับไฟเจ็ดหลอด อ๋อ ไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ เพดาน แอล อี ดี แบบกลมนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้แต่แบบนี้นะครับ สว่างน้อยนะแต่ว่ามันก็มันสวยงาม สิบแปดวัตต์ก็มาตรฐานหลอดสั้น มาตรฐานหลอดสั้นนะครับ ดูช่างทำ โอเคนะครับความคืบหน้าก็เดี๋ยวก็ทำฝ้าอีกนะครับก็เกือบเสร็จแล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับทีมงานนี้รับประกันได้ครับผม
เอาไปพูดว่าอะไร